สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หาถุงกระยางเอาบ่เอาปุเลย
สบายดีพี่น้องผ่าน
เอาถุงยางไปหยัง
สิไปซื้ออัน
อีผ่านดะหมู
ไอ้นั่งไปหาน่ะ
ไปใส่
ไปหาบะโบก
ไปไว้ไว้เหยียบรถ
ย่างเอาเลยขี่รถวะ
ขี่รถ
แก่อยู่แล้ว
ขี่รถ
แล้วไปไกลๆ
โอ้เหยียบร้อยเหยียบร้อยอีหยังก็เดี๋ยวนี้ที่
สิแกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้พี่น้องช่วงนี้ก็สิมีแต่เมนูเห็ดปวก
ครับผม
กระแจอยู่รถเหรอ
ยังลูก พอดีน้อยดอกบานใส่เนาะ
แม่น
กลับมากลับมา
เข้ามาในพี่ลูกละเร็วๆ คันอยากไปแล้วจะให้แม่ติ้งพาไปกิน
เยอะอย่างบอก กลับมาใช่ เมื่อกี้ขนมอีกแล้ว
ขนมใหม่ใส่ลูก
น้ำบ่มีจะเย็นน่ะกว่าน้ำบ่มีบ่นี่
เข้ามาเข้ามา ขนมเนี่ยไหน เดี๋ยวเราขนมประเทศน่ะ ขนมไข่กินบ่ เออกินเยอะ เออเราจะไปซื้อเอา ตอนนี้กำลังสิ แกงเห็ดใส่หน่อไม้พี่น้องนี่เห็ด เห็ดปวกงามๆเลย หน่อไม้ก็ต้มเรียบร้อย นี่
โอ้ย
บ่มียานางบ่เฮ้ย บ่มียานางพี่น้อง ใส่ผักกะแยงไปก่อน
ทำมาแค่นี้จ้ะ
ใส่ <laughs>
บริษัทไป
ผักกะแยงใส่ก่อนแล้วมันบ่แหลกได้ซั่นเนาะ จัดไปเลยนี่
ผักอีแล้วแกงใส่เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกสดดิ
แม่น
แกงใส่แต่ละเถื่อนเห็ดปวกมาจากตู้เย็น
เห็ดปวกสดนี่เฮาแกงใส่หน่อไม้นี่โอ้ยอันจะแม่นเข้ากันเออเข้ากันอีหลี
มันหวานเนาะเลยเนาะ
ป้าผู้ทราบอย่างยังทราบไปเนาะให้นาน
ตำบักพริกใส่ หญ้านะปะ
เนี่ยพี่หมอน
ตัวนี้บ่ผู้เขาลุงไปหาน่ะ
ของปลาจะซื้อมา
ตกมานำมา
อย่างทางเปื่อน
เพื่อนแห้งเหม็นแห้งทาง เพื่อนทานเครื่องแกงหน่อไม้นะฮะน่ะกินหมากันอิ่มเรียบร้อย
<laughs>
ปลากระต่ายเรียบร้อย
อืม
อีสุ
อันนี้หมากอันนี้มันเป็นสีชมพูหรือมันหวานแน่เนาะ
มันบ่ได้สุกได้
อืมมันหวานคันตัวสีขาวๆน่ะชม
มันมันเน่าเลย
เน่าแล้ว
พี่น้อยเมื่อยปะ
โอ้ย
เมื่อตั้งแต่เช้า
แล้วเขาไปได้กินข้าวที่บ้าน
กินแต่ว่าเห็นเรามาล้างถ้วยล้างจาน
กินกับลุงน่ะดิกินแล้วเราก็เมื่อ
เปิดพัดลมมันไอ้ไผ่มา
ใส่ลงไปเรียบร้อยหมักบวบหมักเบียบยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย
ต้องใส่ได้บัวมันเฮ็ด ออกจากเวที
หน่อไม้คือเหลืองแท้หน่อไม้ป่าหรือหน่อไม้บ้านป่ะ
มีแต่ป่าได้
มันก็เหลืองอเรียรอแท้ อย่าคือหน่อไม้ไผบ้าน
โอ้ยพระหากูเห็นดอกตัวเก็บน่ะเทศไหน
โอ้ แต่ขนาดมองกันเขาน้อยเก็บนี่ยังพกไว้บ่ให้ผู้บ่ได้เห็น
เจ้าหน้าโป๊กนะเฮ้ย
ปลูกไว้อีก
แกงเฮ็ด แกงหน่อไม้ใส่เฮ็ดแกงเฮ็ดปวกใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ปกปิดกันอีกพี่น้องเอ้ยผู้ใดเก็บไว้ปวกบนได้กันเลย
แกงเองพี่น้องเอ้ย
มาพอดี แกงสุก
โอ้ หาไว้บรรณบ่ทับ
โอ้ยบ่ได้หาได้ของเล็กมันก็มันออกของเฮา
โอ้โทษทีเดี๋ยวพี่น้อง
ถ้ามันจะเป็นของเฮาเลี้ยวไปทางใดก็เห็น
ใส่มือเดียว ลอยเอ้ย ลูกละ
กูว่าล้างเรียบร้อยเลยดิ
ตั้งหนานะ
ถ้ากันแย่งนี่ไหน
เป็นบ่ผู้ชาย
ใส่ใส่
อาดามค่ะ ผู้ชายโทรศัพท์เฮ้ย
อาล่างอยู่นี่
เข้ามาเข้ามา
ปลาลัง ปลาลังอะมามา
เขามาตำ
มาตำ
ผู้ชายมันกินอิ่มบ่ได้ดิ
เออ
มันหาเงินให้ใส่บ่
เออ
ฟังหนูตกเลยนี่ เอ้ยอาดาม
อาล่างพักขะแยงนี่
อืมพี่น้องเอ้ย
เบอร์ในที่นี่
ปวดอกออก
เป็นหนังเป็นไฮพวก
ชายได้เป็น
ต้องบอกคนข้าวเบื่อมันเสียน
ตามเบิร์ดนี่แบบ
อืม
ติดหม้อเลยพี่น้องเราต้องคน
บ่
กินบ่
แต่ที่สองใบ
ตำเป็นบ่ แขกเต็มหุงเลย
ตามใส่กระเบือเลยนะ ไปตามแล้วกระเบือนะ
ข้าวเบื่ออาตำแล้ว
เป็นรุ่นหมกตัวนี้
สบายดีลูก
โอ้ยคันคายดิ
หึมันสิขวมใส่ดอยอืม
เอาพริกใส่แล้วก็ดีกันนะแม่ใบพริกนะ
ก็จะดำละอันปากกันยังแล้วก็พอดีเฮ็ดสุกพอดี
มันได้เสร็จละบ่ได้ยังคู่อยู่เครื่อง
นั่นแหละค่ะยุ
ผักพอมาตักลงเลยพออาตำข้าวเบื่อลงเนี่ยเอ้า <laughs> ยายดำตื่นแทบวิ่งหนีอีกเลย
โอ้
อืมตัวตา
แทบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยผดพอดีเลยนะผดถ้ามันผดรอบกันนะว่า
โอ้ยพอแล้ว
แต่มันปวดกลางนะมันพอประเดก
เออเพราะว่ายังบ่ทันใส่ปลาแดกเด้เอาลงใส่อันใบหมักบวบพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบ่มียานางเนาะ
ยานางค่ะบหลาย
ต้องเอาอันนี้ใส่อื้อเจ้าสำสีเขียว
มีในโคกให้นะ
แปลงมันอืมเขียวคักเป็นหยัง
โอ้ยเขาเบื่อกามก้นเลยเด้อค่ะอุ่น
ขนาดว่าคนเลยเนาะ
โอ้ยโทษค่ะกามก้นแล้วได้เขาเบื่อนะ
กระเบื้องเห็นกุด
อืม
เร็วๆเนี่ยค่ะคุณอา <laughs> แกงค่ะ
<laughs> ใส่ภาพไก่เห็นแต่ว่าเจดำลงกกอยู่ <laughs> เอาผักเขากินอีหยังนี่มึงผักเขาอีหยังกินนี่เอ้าได้อีกผักอีหยังกินกับน้องมดกับน้องเยี่ยมไปหาเห็ดลงป่าว่าซะโทรมาหาอาไปจักทางกันมาเลยสองสาวร่วมด้วยช่วยกันจะได้กินเร็วๆ เฮ็ดดอกบักใหญ่ได้มันได้นะพลังเยี่ยมมีแต่ดอกใหญ่ๆ
เราไปเอาได้นะ
อื้อไปหาโคกเขาอะโทรมาหาอามาลงป่าตัวใส่กระเบือน้อยบ่ยังเนาะปลาแดกลงพี่น้องบ่เห็นอีจอยลายมือเลยจักมันไปทางใด
โอ้ยนางกินผู้ชายอยู่เดียวนี่
อยู่ไส
ผู้
บักขอด
อันดอกซิโน
อืม
ไปหาบักขอด
อืม
ค่ะ
มันมีเน็ตอะไรเดียวเนี่ย
จากใช่เด็กทูบอกว่าเอ็งเติมเลย
นอนกอดกันอยู่
เออมันเติมมันจ้ะเคย
หึ
มันเติมมันนี่บ่
ใช่ดิ
นอนกอดกันอยู่
เติมอยู่ใช่อีกกับเราก็ยังบ่ทันได้เติม
เอามันสะก่อน
นางไปนอน
เอาเล็บออกแล้วจังอะไรบุ
นางไปนอนกอดผู้ชายอยู่
อืม
นางไปนอนแซ่ผู้ชายอยู่หั่นนะ
ผู้ชายบอกกับนางว่ามีขั้วอยู่ใช้นางอยู่ห่าง
อืมไปใส่อีกลูกโอ้เปลี่ยนสูตรลงไปอีกเลยผมยังผมยังผมอยู่ไส
คือกะหมอแค่บ่
อันบ่มีควายกับบ่มีนาง
เขาล่นบ่ได้แต่แต่อีกนี่
พามาได้พี่น้องควายได้พี่น้องควายควายแม่นบ่เป็นควายควายควาย
ครัวนะไม่ใช่ครัว
ไม่ใช่ควายควายบ่แม่นควาย
วาย วายซะ
ควายกับควายพี่น้องเขาว่ามีควายนะเขาบอกมีควาย
นอนเอาหัวซุมกันอยู่ดอกน้องดำแน่
เฮ้ยสนใจคนหาคน
อืม
แม่ย่าน่ะนั่งเด็กๆก็แล่นไปแล่นมาอยู่
อืม
อาลีลูกมันเตี้ยตะปอกแตกๆไหนมีสองคนนะว่าถือว่าจริงๆสูงไงนะบอก
บักยอดกับบักคอด
สองคนช่องไอ้น้องขนาดบอกเผานาง
ผงนัวลงทันทีแล้วเจดำโอ้โหประกาศพี่น้องเอ้ยข่าวร้ายในครอบครัวเรา
ผงนัวหมด
ผงนัวหมดต้องทำไง
กำลังเออหัวพากันจับไปหาเฮกันจะได้จะไปหาเงินหาคำ
อืม
หาผู้ชายสิ่งที่หนูถนัดคือหาผู้ชายสิ่งที่หนูอยากได้ก็คือ
ชุกเราพอจะ